ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ วันนี้จะเอาประสบการณ์ในการทำจักรยานต่างๆ มาเล่าให้คุณฟังว่า 10 ข้อผิดพลาดราคาแพงบนจักรยานของคุณจะเป็นอะไรกันบ้าง หลายคนเคยทำแล้ว บางคนยังไม่เคยทำเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับผมตามประสบการณ์ที่ผมทำร้านจักรยานมานะครับ ผมก็จะเจอข้อผิดพลาดแบบนี้ซ้ำๆกันหลายรอบ จนเราก็สงสารลูกค้าบ้างในบางกรณีนะครับผมเพราะว่าความผิดเล็ก ๆ น้อยๆ ความพลาดเล็ก ๆ น้อยๆ ในการดูแลบำรุงรถจักรยานของคุณทำให้เสียเงินหลายพันหลายหมื่นก้อนใหญ่ได้นะครับ วันนี้ก็จะเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาเล่าให้คุณฟังว่า 10 ข้อผิดพลาด ในการดูแลรักษาจักรยานของคุณมีอะไรกันบ้าง ไปเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 คือการนอนจักรยานผิดข้างครับ ใช่ครับจักรยานมันจะมีซ้ายกับขวานะครับผมข้างที่สำคัญที่สุดก็คือข้างขวาแบบนี้ทำยังไงก็ได้นะครับผมที่เราจะไม่นอนทับตัวตีนผี เพราะว่าตัวตีนผีนี่ค่อนข้าง sensitive เนื่องจากเขาจะมีตัวหางปลานะครับผมตัว derailleur hanger นะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่า drop out จะทำมาจากอลูมิเนียมเพื่อป้องกันในการล้ม พอมันล้มเสร็จแล้วปุ๊บตัวนี้จะหักก่อนเพื่อไม่ให้เฟรมหักนะครับผมเพราะฉะนั้นการขนย้ายการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยพยายาม ไม่นอนข้างที่มันเป็นเกียร์ ถ้าเราอยากขึ้นรถกระบะนะครับผมก็ปลอดภัยดีในการนอนนะครับผมนอนฝั่งที่ไม่มีเกียร์หรือว่าขึ้นรถ SUV ต่างๆ ขึ้นรถเก๋งอะไรต่างๆนะครับผมอย่าทับตีนผีครับก็ถ้ามันทับตีนผีทำยังไงได้บ้าง ก็เราก็สามารถมาที่ร้านจักรยานนะครับผมไปดัดได้เสี่ยงนะครับผมค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าตัวอลูมิเนียมมันก็จะอ่อนลง แล้วก็ยุคสมัยเนี้ยชอบใช้ CNC นะครับผมมันแข็ง พอเราดัดปุ๊บมันก็จะหักก็จะเสียค่าใช้จ่าย 4-500 บาท แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อไปครับ ข้อ 2 อันนี้มือใหม่เจอมาบ่อยมาก ๆ เลย ก็คือการแว็กซ์ยางจักรยานนะครับผมการแว็กซ์จักรยานเนี่ยมันก็คือการใช้สารเคมีพวกแว็กซ์ล้อต่างๆ ของรถยนต์นะครับผมมาเช็ดทำความสะอาดยางจักรยานของคุณ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ มากถึงมากที่สุดนะครับผมมันดูดีก็จริง แต่ว่ามันลื่นมากๆเลย คุณจะเห็นว่าถ้าคุณเข้าโค้งในการลงเขาของจักรยานอะไรต่างๆนะครับผมความเร็วสูงล้อจักรยานมีแค่เนี้ย25 มิล 28 มิลนะครับผมจุดเกาะของมันทุกส่วนค่อนข้างสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้ามันลื่นก็เจ็บตัวครับ อย่าแว็ก ยางจักรยานเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นเสือหมอบหรือเสือภูเขา ถ้าจะทำความสะอาดก็เช็ดน้ำก็พอนะครับผมหรือใช้น้ำยาของปาล์มไบค์250 บาท ฉีดและเช็ดได้ทั้งคันนะครับ ปลอดภัยไม่ลื่นไม่แว็กซ์นะครับผมก็ อย่าลืมห้ามแว็กซ์ยางจักรยาน 3. ขาตั้งจักรยานติดรถ ลองสังเกตดูนะครับผมว่ารถจักรยานแพงๆตั้งแต่ราคา 10,000 บาทเป็นต้นไปยันหลักแสนหลักล้าน ไม่มีใครใส่ขาตั้งเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันหนักนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยตัวเนี่ยที่ผมถืออยู่ก็ประมาณ 300-400 กรัมเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำให้จักรยานที่คุณแต่งมาในราคาแพงซื้อมาในราคาแพงคุณต้องแบกน้ำหนักนั้นไปด้วยบางคนบอกว่าเอาแบกน้ำหนักแล้วไง ไม่ต้อง ซีเรียสอะไรกับตรงนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณแบกมันขึ้นเขาแล้วไปทุกที่มันก็เปลืองแรงเยอะเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นขาตั้งมันหนักไม่อยากให้เอาไปใส่นะครับผม2ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นเสือภูเขาบางครั้งเราก็จะมีโดดเนินโดดบัมอะไรต่างๆบ้างตัวขาตั้งเนี่ยมันทำมาจากตัวสปริงนะครับมันรั้งกันด้วยสปริงบางครั้งมันก็จะทำให้ตกลงมาโดยไม่ตั้งใจแบบนี้ทำให้เราโค้งแล้วก็เกี่ยวใส่ขาตั้งเฟรมแตกนะครับผมคุณล้มก็เป็นไปได้มันไม่ค่อยปลอดภัยถ้าใส่ขาตั้ง 3 ก็คือที่สำคัญที่สุดของขาตั้งเนี่ยก็คือเฟรมของคุณไม่ได้ออกแบบมาในการใส่ขาตั้งนะครับเพราะฉะนั้นในการยึดของตัวขาตั้งติดจักรยานแบบเนี่ยมันก็จะยึดกับตัว chainstay อยู่ด้านล่างแล้วก็ทำการโดยการยึดน็อตแบบนี้3ตัวให้ balance กันบีบเข้าไปของตัวเฟรมไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมหรือคาร์บอนต่างๆทำให้มันเปราะมันแตกนะครับผมมันแตกมีกรณีแตกบางคนอาจจะบอกว่างั้นผมรัดเบาๆก็ได้นะครับผมยิ่งอันตรายเพราะว่าถ้าคุณตั้งรถคุณก็จะใช้น้ำหนักในการเอียงแบบนี้แล้วถ้ามันเอียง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  เปราะนะครับผมเราเผลอไปผลักมันหรือว่ามันล้มลงต่างของอะไรต่างๆปุ๊บอาจจะทำให้ chainstay ของคุณแตกแล้วทำให้คุณเสียเงินซื้อเฟรมใหม่ไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับเฟรมคาร์บอนเฟรมอลูมิเนียมต่างๆถ้าซ่อมแล้วถือว่าไม่มีราคาแล้วก็อันตรายเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงกับขาตั้งราคาถูกๆแบบนี้เลยให้อิง2จุดนะครับผมไม่เป็นล้อหรือยางหรือตัวเฟรมตัวอะไรก็ได้ให้อิง2จุดนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อน 4. ขาตั้งจักรยานที่บ้านนะครับเอาไว้ จอดจักรยานเฉยๆอย่าเอาไปใช้ผิดประเภทหลายๆคนเอาไปใช้ผิดประเภทนะครับผมเห็นหลายคนที่ชอบเอาขึ้นหลังรถกระบะแล้วก็เกี่ยวไอ้ขาตั้งนี้มาด้วยพร้อมกับลังเชือกไว้หน้านะครับหลัง4จุดโอ้ปลอดภัยมากมายแต่ว่าน้ำหนักทั้งหมดของจักรยานของคุณจะอยู่บนขาตั้งตรงนี้ซึ่งมันก็จะมีแค่ตัว chainstay กับ seat stay ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ลังน้ำหนักทั้งหมดแล้วรถกระบะของคุณก็จะขับไปแล้วก็ตกหลุมไปปุ้ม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 นะครับผมทำให้ตัวคาร์บอนไฟเบอร์หรืออลูมิเนียมแตกนะครับแตกทั้งคู่นะไม่ใช่แค่คาร์บอนอย่างเดียวนะครับผมอลูก็แตกเหมือนกัน อันนี้คือข้อผิดพลาดเคยเกิดขึ้นจริงแล้วอย่าทำนะครับผมถ้าจะเอาขึ้นหลังรถกระบะไม่นอนไป ไม่พาดฝากระโปรงไปฝากระโปรงก็อันตรายนะต้องลองให้มันนิ่มๆหน่อยนะครับผม ก็ นอนไปเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเราจำเป็นต้องตั้งจักรยานก็มัดโดยไม่ต้องใช้ขาตั้งครับขาตั้งตัวนี้อันตรายมีไว้จอดที่บ้านเฉยๆ maintenance รถจักรยานบางครั้งบางคนยังแรงตึงเกินนะครับผมอย่างเช่นขันบันไดขันจานขันอะไรต่างๆก็ไปกดใส่ตรงนี้ทำให้ตัว chainstay หรือว่า seat stay ของคุณอาจจะหักได้เป็นข้อผิดพลาดราคาแพง 5. อย่าปล่อยให้โซ่จักรยานคุณหมดอายุ โซ่จักรยานก็มีอายุเหมือนกันนะครับผมก็คือยิ่งการใช้งานไปเรื่อยๆโซ่มันก็จะยืดออกไปเรื่อยๆตามภาษาของเหล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอายุของมันนะครับผมบางคนบอกว่ากี่กิโลผมก็บอกว่าประมาณ 5,000 กิโลแต่ว่า 5,000 กิโลเนี่ยบางคนก็ขึ้นเขาบ่อยบางคนก็ปั่นขาหนักบ่อยทำให้มันยืดเร็วกว่านั้นเพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้นะครับผมทางร้านจักรยานจะมีเครื่องมือบอกคุณว่าโซ่ของคุณยืดหรือยังถ้าโซ่มันยืดแล้วก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนโซ่ในทันทีนะครับผมอย่าไปประหยัดกับเล็กๆน้อยๆเพราะว่าคุณเสียราคาค่าโซ่ไปอย่างตัวนี้105ในราคา 1,000 บาทแทนที่จะเสีย 1,000 บาทตอนนี้คุณต้องไปซื้อใบจานนะครับผมด้านบนหรือด้านล่างที่มันสึกเยอะที่สุดนะครับผมตัวนี้ก็1,000 กว่าบาทแล้วบางครั้งอาจจะเปลี่ยนตัวคัสเซ็ตหรือตัวสเตอร์ด้านหลังไปด้วยเลยแทนที่จะเสียแค่ 1,000 บาทกลายต้องไปเสียประมาณ 3-4,000 บาทนะครับผมเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็อยากจะให้ใช้โซ่แบบว่าหลายๆซี่กันหน่อยนะครับผมไม่ใช่บอกว่าผมปั่นแค่นี้ผมอยู่ที่นี่อยู่ที่ฟันเดิมของผมนะครับผมมันต้องเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆอย่างเช่นตอนออกบ้านไปน่าจะใช้อีกจานหนึ่งนะครับผมขึ้นเขาใช้อีกจานหนึ่งเปลี่ยนสถานที่ในการปั่นนะครับผมถ้าเป็นทางเรียบก็อยากจะให้แบบเบาบ้างหนักบ้างเฉลี่ยไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่เสียแค่อันเดียวนะครับเปลี่ยนการปั่นบ้างบางครั้งเราอยากจะปั่นหนักเราก็ใช้จานนี้บางครั้งเราก็ต้องมาผ่อนเบาบ้างเราก็ต้องใช้จานนี้อย่าใช้อันเดียวยาวตลอดนะครับผมแล้วก็หมั่นตรวจเช็คโซ่กันด้วยเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนตามอายุของมัน 6. ขาจานเกลียวลูดนะครับอันนี้เกิดขึ้นเยอะมากเยอะขึ้นจนผมเกรงใจไม่รู้จะตอบลูกค้ายังไงนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การประกอบคุณควรจะขันน็อตให้แน่น ของตัว บันไดนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่แน่นปุ๊บพอมันหลวมแล้วเรากดน้ำหนักของเราทั้งหมดมันก็จะทำให้มันคลอนแล้วทำให้เกลียวมันเสียนะครับเกลียวเสียแล้วทำยังไงเปลี่ยนชุดขาจานหรือว่าไปลงกลึงให้เขาใส่บูทนะครับผมเขาเรียกฝังบูททำเกลียวใหม่อย่าลืมเอาบันไดไปด้วยเพราะว่าตัวบันไดนี้มันจะมีเกลียวข้างหนึ่งเป็นเกลียวปกติแล้วก็อีกเกลียวข้างหนึ่งเป็นเกลียวย้อนนะครับผมให้ลงกลึงทำได้แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนของใหม่เพราะว่าการฝังบูทมันต้องให้ตรงเป๊ะบางครั้งเอียงนิดเดียวมันก็จะทำให้การปั่นของคุณเป็นอย่างนี้นะครับผม ปั่นไม่กลมอ่ะประมาณนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝังบูทก็ระวังกันด้วย สาเหตุนะครับอย่างที่บอกไปก็คือน็อตมันหลวมการติดตั้งอาจจะไม่หลวมก็ได้แต่ว่าใช้ไปใช้มาเนี่ย การใส่บันไดของจักรยานคือการหมุนไปข้างหน้าคือการหลวมนะครับผมมันจะตรงข้ามกันถ้าเราใส่บันไดเราก็หมุน อันนี้คือการใส่การถอดก็คือต้องหมุนไปข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งปั่นยิ่งหลวม ก็อยากจะแนะนำว่าจักรยานนะครับผมถ้าคุณซื้อแพงๆซื้อดีๆอย่างเงี้ยอย่าง Vips Evo ตัวนี้นะครับผมเขาจะแถมบันไดมาให้คุณส่วนมากจักรยานราคาแพงจะไม่แถมบันไดนะครับผมเขาเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคุณต้องไปเปลี่ยนบันไดคลิปส่วนตัวของคุณไม่ว่าจะเป็น Look Time Shimano อะไรต่างๆของคุณอยู่แล้ว รถแพงๆจะไม่ค่อยแถมนะครับแต่ว่าบางครั้ง เขาก็จะแถมมาซึ่งเขาขอแบบว่าขอให้มีแถมเฉยๆนะครับผมมันไม่ค่อย work ลูกปืนมันแข็งมากๆเลยแล้วก็ยิ่งปั่นยิ่งหลวมนะครับแทนที่เราจะมาประหยัดตังค์ได้ของฟรีแบบนี้นะครับเราไปซื้อบันไดแบริ่งดีๆใช้มันก็จะหลวมช้ากว่าหรือว่ากั้นใจไปใช้บันได cleat ตั้งแต่แรกเลยทีเดียวจะได้เจ็บตัวครั้งเดียวนะครับผมไม่ใช่เจ็บตัวเจ็บกระเป๋าตังค์ครั้งเดียวนะครับก็อยากจะให้ซีเรียสด้านบันไดกันหน่อยบันไดแถมมาส่วนมากจะไม่ค่อย work ครับ 7 น็อตต่างๆนะครับอยากจะให้ขันโดยการใช้ประแจ torque wrench หรือว่าประแจปอนหรือว่ามีประสบการณ์นิดนึงในการขันนะครับตัวที่สำคัญที่สุดของตัวจักรยานทั้งหมดก็คือน็อตหลักอานเพราะว่ามันรับน้ำหนักของผู้ปั่นทั้งหมดอยู่ที่นี่นะครับอยากจะให้ขันตามที่โรงงานว่าไว้โดยปกติทั่วไปถ้าเริ่มต้นอย่างน้อยก็ต้องมี6นิวตันนะครับผมแต่ว่าบางยี่ห้อก็จะมากกว่าน็อตตัวนี้ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะว่าทำยังไงให้มันแน่นแล้วก็ขันให้น้อยที่สุดนะครับผมเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูนะครับผมน็อตหลักอานสำคัญถ้ามันหลวมมันชนลงไปทำให้เฟรมด้านล่างตรงนี้แตกนะครับผมโดยเฉพาะเฟรม aero หลบล้ออะไรต่างๆเนี่ยถ้ามันแตกมันไม่ได้อยู่ในการรับประกันนะครับผมเพราะว่าเป็นการผิดพลาดในการติดตั้ง เนี่ยคือน็อตตัวเนี้ยสำคัญนะครับผมแล้วก็น็อตอีกตัวหนึ่งก็คือน็อตตัวขากระติกต่างๆเนี่ยเอาแค่ตึงมือนิดเดียวพอครับกระติกน้ำของคุณไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากมายแค่เอาให้ตึงมือพอถ้าตีเป็นของประแจ torque wrench ก็แค่2นิวตัน3นิวตันแค่นี้เองถือว่าน้อยมากๆนะครับผมตรงนี้ทำให้เฟรมของคุณ เป็นตำหนิถ้าไปทำเกลียวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็รักษา2จุดตรงนี้หน่อยครับผมสำคัญมากๆ 8 หยอดน้ำมันโซ่เยอะเกินไม่ได้ทำให้คุณไปเร็วขึ้นนะครับผมมันยิ่งจะทำให้พวกดินพวกทรายต่างๆเข้าไปในโซ่มากขึ้นแล้วทำให้โซ่ เฟืองต่างๆสึกหรอมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นหยอดแต่พอปริมาณนะครับแล้วถ้ามันเกินไปด้านนอกก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดจากด้านนอกออกนะครับผมให้มันมีน้ำมันอยู่ด้านในอย่างเดียวก็พอเพราะว่าถ้าคุณหยอดโซ่เยอะเกินไปแล้วก็ถ้าปั่นไปไม่ได้เช็ดออกนะครับผมน้ำมันโซ่ต่างๆจะเข้าไปในตัว disc แล้วก็ทำให้ disc ของคุณลื่นเบรกไม่อยู่มีเสียง แล้วก็ผ้าเบรกเสียนะครับผมผ้าเบรกมันจะเป็นคล้ายๆถ้าเป็นเรซินมันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนไม้ก๊อกเป็นยางอะไรต่างๆมันจะดูดน้ำมันดีมากๆทำให้ล้างยังไงก็ล้างไม่หายใช้กระดาษทรายยังไงก็ไม่หายเพราะว่ามันดูดเข้าไปในเนื้อของตัว brake pad เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหยอดโซ่พอดีแต่ปริมาณแล้วเช็ดออกด้านข้าง ก็จะช่วยให้คุณใช้งานได้ยาวขึ้นครับ 9 ก็คือน็อตยึด shifter นะครับ อันนี้คือน็อตของการยึด shifter ก็คือจะมีเบอร์ 5 อยู่ตรงนี้ รัด clamp ไว้ตรงนี้นะครับ ไม่อยากให้ขันแน่นเลย หลายคนแน่นแตกคามือเห็นเยอะ เพราะฉะนั้นคุณขันประมาณแค่ 2-3 นิวตันก็พอนะครับผมพอให้คุณเข้าไป test แล้วก็กดเข้าไปแล้วมันไม่เลื่อนแค่นี้ก็พอ สาเหตุก็คือคุณไม่ต้องยึดเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ของตัวมันอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุในรถจักรยานล้ม มันมีไว้ ให้หักพับเข้ามานะครับ ถ้าคุณแข็งเกินไปแล้วคุณล้มอย่างแรกที่มันจะหักนะครับผมก็คือตัว bracket ของตัว shifter เนี่ยแหละ มันจะดีกว่าไหมถ้าคุณขันแค่ 2-3 นิวตัน ถ้ามันล้มมันก็จะพับเข้ามาให้คุณแบบนี้นะครับ มันก็จะประหยัดตังค์ไปมากกว่า แล้วก็ปลอดภัยมากกว่า เสือภูเขาก็เหมือนกันนะครับผมตัว shifter กับตัวเบรกเนี่ยขันแค่ตึงมือพอ 2-3 นิวตันนะครับผมถ้ามันล้มมามันก็จะบิด นะครับ คุณก็ตบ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 แล้วก็ขี่ได้ต่อนะครับ มันมีไว้สำหรับกันการล้มนะครับ ไม่ได้มีไว้ขันให้แน่น 10 อันนี้พูดบ่อยมากครับผม พยายามล้างจักรยานให้น้อยที่สุดโดยใช้น้ำแล้วก็เปลี่ยนมาเช็ดจักรยานแทนนะครับ อย่างเช่น น้ำยาของปาล์มไบค์ตัวนี้ เพียงฉีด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 เช็ดเฉยๆนะครับผมจักรยานของคุณก็ดูใหม่เอี่ยมเสมอ น้ำทำร้ายจักรยานของคุณนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณฉีดคุณเป่าแห้งแล้วก็จริงแต่น้ำมันเข้ามาตามหลักอาน ตามถ้วยคอต่างๆ น้ำทั้งหมดก็จะมารวมกันอยู่ที่ bottom bracket ทำให้ bottom bracket ของคุณเสียเร็ว มันไม่เหมือนกับมอเตอร์ไซค์เพราะว่า bearing ของมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้ bearing ของจักรยานขนาดนี้นะครับ ลูกปืนของมันเล็กมากๆ แล้วก็sensitive ต่อสนิมมากๆทำให้มันเสียเร็วกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าล้างจักรยานด้วยน้ำพยายามเช็ด ถ้าเจอหนักๆจริง ๆ ตากฝนตากโคลนค่อยเช็ดจักรยาน ค่อยล้างจักรยานด้วยน้ำครับผม โอเคครับ อันนี้ก็เป็น 10 ข้อผิดพลาดที่ร้านปาล์มไบค์เจอบ่อยนะครับผมหวังว่าจะช่วยให้คุณ save เงินกันได้เยอะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับด้านจักรยานแบบนี้อีกแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ